นะ
มีแอร์ด้วยแต่ไม่มีประตูปิดอันนี้ก็ไม่รู้
นี่คือบรรยากาศบ้านแม่กำปอง
ไอชื่อ
ค่ะ
เตียงนอนอ่ะเตียงนอนมันมีสามอัน
เออบ้านแม่กำปองนะ
เหรอ
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
กระจกเป็นกระจกกลมๆอ่ะ
อืม
จังหวัดเชียงใหม่
ขึ้นไม่ไหว
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เนาะบรรยากาศธรรมชาติ อากาศเย็นนะ
รู้แล้วว่าจะว่าจะตกจะตก
ไงบรรยากาศ VIP เหมือนกันนะเนี่ย นายโสภิต อย่างนี้เขาเรียก luxury ก็ได้อย่างเงี้ย โอ้โห อลังการ
วิวดีจังนะ
อยู่ในป่าดงพงพีเนี่ย วิวหลักล้านเหมือนกันนะเนี่ย วิวหลักล้าน
เอาเจ้าลงมาตบมือตบตบตบเลย
บรรยากาศบรรยากาศ เอาไอ้ด้าเต้นหน่อย หนาวก็ <laughs> ไอ้ดิน เออชอบใจชอบใจ
น้ำเขาที่อาบน้ำมอจะถึงยัง
เออ โอเคหรูหราอลังการดีเหมือนกันนะเฮา อย่างนี้เคยเรียกว่า luxury ก่อนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้โสภิต <laughs> ไอ้โสภิตจะนอกคน
ปล่อยปล่อยปล่อยเดินปล่อยเดิน
VIP อะ ถึงแล้วบรรยากาศ บ้านแม่กำปอง ดูบรรยากาศโดยรอบ อันนี้บ้านพักครับบ้านพัก เดี๋ยวจะพักนอนกันคืนนี้คืนนี้ นี่บรรยากาศโดยรอบอยู่ในหุบเขาหุบห้วยเลย ข้างล่างนี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งคนเขานั่ง มาพักผ่อนกันเนาะน้ำห้วยก็ไหลเย็นเนาะ เออเหมาะเหมาะบรรยากาศป่าไม้ยังสมบูรณ์ทุกอย่างเลย บ่มีการท่าการทางบ่ไม่ยังให้ไม่ส่วนอย่างกันเลยเนี่ย เป็นบ้านพักนักท่องเที่ยว เป็นสั้นเป็นหมู่เออเหมาะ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  นี่คือที่นอนที่พักคืนนี้ ดูบริเวณที่พักดูนี่ที่นอน ที่นอนบ้านแม่กำปอง อยู่ในหุบเขาหุบห้วยเหรออากาศเย็นนะอุณหภูมิเหลือสัก20 องศานะก็ได้ดูแล้วอะ